สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ผัดฟ้องซูโม่ตุ๋ย ตำรวจพญาไทยื่นคำร้องขอผัดฟ้องซูโม่ตุ๋ย เมาแล้วขับ พนักงานสอบสวนสน.พญาไทยื่นคำร้องขอผัดฟ้องซูโม่ตุ๋ย หรืออรุณภาวิไลคดีเมาแล้วขับ ชนรถคนอื่น หลังจากเจ้าตัวปฏิเสธ และได้ประกันตัวชั้นสอบสวน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ที่ศาลแขวงดุสิต พนักงานสอบสวนสน.พญาไทยื่นคำร้องขอผัดฟ้องครั้งที่หนึ่ง นายอรุณภาวิไลหรือซูโม่ตุ๋ยผู้ต้องหาต่อศาลแขวงดุสิต ซึ่งนายอรุณถูกตั้งข้อกล่าวหา ขับขี่รถขณะเมาสุราหรือของมึนเมาอย่างอื่น เป็นเหตุให้เฉี่ยวชนรถคันอื่น ได้รับความเสียหาย และฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน ที่สั่งให้มีการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์อันเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบก พศ สองห้าสองสอง มาตรา สี่สิบสาม วงเล็บสอง วงเล็บสี่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง วรรคสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ชั้นสอบสวน ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ และได้รับการประกันตัวชั้นสอบสวน โดยพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนมาตลอดจะครบเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว ยังไม่สามารถจะฟ้อง จึงยื่นคำร้องขอผัดฟ้องเป็นเวลา หก วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ เนื่องจากยังต้องสอบพยานอีก สี่ ปาก และรอตรวจสอบประวัตินิ้วมือผู้ต้องหากับตรวจสอบใบขับขี่ของผู้ต้องหา ซึ่งศาลพิจารณาคำร้องและเหตุความจำเป็นแล้ว จึงอนุญาตให้ผัดฟ้องตามขอ ด้านซูโม่ตุ๋ยหรืออรุณภาวิไลเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.มักกะสันดำเนินคดีในข้อหาต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานกับฝ่าฝืน ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานที่ให้มีการทดสอบปริมาณแอลกอฮอล์มาแล้วเมื่อปี สองห้าห้าสอง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ